เดี๋ยวจะแพ็คมังคุดนะคะรอบคัดวันนี้ให้ดูนะคะ เป็นมังคุดคัดนะคะ ของสวนเรานะไซส์ที่คัดนะคะ มันจะเป็นไซส์จัมโบ้นะ ไซส์ใหญ่นะคะ ของเราลงกล่องให้ลูกค้าลงหมดเลยนะ เป็นมังคุดที่ผ่านการคัดโดยพ่อค้าแล้วนะคะ ก่อนลงกล่องนะ เราจะคัดลูกแตกลูกเสียนะคะ ลูกมีตำหนินะ ออกให้หมดเลยนะคะพ่อค้าจะเคาะดูนะคะ เพื่อดูมังคุดเนื้อยางเนื้อแก้วนะคะ ออกให้อีกทีนึงก่อนลงกล่องนะคะ
สี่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 นะหมดช่องเลย
กล่องละ5 กิโลนะคะลูกค้ากล่องละ5 กิโลนะ น้ำหนักไม่รวมกล่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์กลางของสวนนะคะ ไซส์ประมาณนี้ สีประมาณนี้นะ แบบนี้นะคะ ไซส์เล็กสุดนะคะ ลูกค้ากล่องละ5 กิโลนะ แพ็ควนไปแบบนี้นะคะ เรียงกล่องทีละลูก2ลูกนะคะ จัมโบ้ใหญ่กลางเล็กนะ เราคัดให้อย่างดีนะคะ เราคัดให้อย่างดีนะ ก่อนลงกล่องทุกครั้งนะคะ คัดคุณภาพแบบนี้ทุกรอบเลยลูกค้า คัดให้แบบนี้ทุกรอบเลยนะคะถ้ารับแล้วสินค้าล็อตไหนมีปัญหาติดขัดยังไง ทักแจ้งแม่ค้าเลยนะคะ ทางสวนเรามีบริการเคลมนะคะลูกค้า แต่ก่อนลงกล่องเราคัดให้อย่างดีทุกครั้งนะคะ ทุกรอบเลยลูกค้า สดจากสวนนะคะ สดจากสวน มีรอบเก็บทุก 2-3 วันนะคะสำหรับมังคุดนะ จะเปิดตะกร้าจองเป็นรอบๆนะคะ วันไหนแม่ค้าไม่ได้ไลฟ์นะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้ในโปรไฟล์นะคะ กดดูที่ตะกร้ามังคุดนะ อันนี้เป็นจัมโบ้นะคะ ลูกค้าดู เป็นไซส์ที่สวนส่วนใหญ่นะคะ จะคัดเอาไปขายโรงงานนะคะ เพราะจะได้ราคาดีมากๆนะคะ แต่ส่วนเรานะคะ เลือกที่จะส่งให้ลูกค้าหมดเลย เพราะเราตั้งใจนะคะ อยากให้ลูกค้านะ อยากให้คนไทยนะคะ ได้ทานของดีๆนะ สดจากสวนนะคะ เก็บไว้ทานเองดีกว่า ส่งให้ไปขายเมืองนอกเนาะ ให้คนไทยทานดีกว่านะคะลูกค้า กล่องละ5 กิโล น้ำหนักไม่รวมกล่องนะคะ สวยๆเลยค่ะ สนใจติดตามแม่ค้าไว้นะ ติดตามแม่ค้าไว้นะคะ เก็บสดใหม่จากต้นส่งจากสวนนะคะ มังคุดสวนเมืองตรังค่ะ กล่องนี้ก็5 กิโลนะคะลูกค้า 5 กิโลได้ประมาณนี้นะ